พ่อทำยังไงพริกมะนาวเรามันคือดกๆๆแท้แท้ มีสูตรลับอะไรบ่
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับงานงอกอีกแล้วนะครับ นายบ้านอยากทราบว่า ทำไม นะครับ พริก นะครับอย่างนี้ทำไมผลดก นะครับมะนาวทำไมผลดกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำสูตรนี้กันเลยนะครับ มาแนะนำให้ทราบนะครับ นี่ครับก็มีไข่สองลูกแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ตอกไข่กันนะครับ ครับ แล้วก็มีนี่ครับ นมเปรี้ยวนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอกไข่ใส่ไปเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ตอกไข่ใส่เข้าไป นะครับ ครับ ส่วนที่สองนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับนมเปรี้ยว ครับ เปิดเทรวมลงไปเลยนะครับ กลิ่นจะคาวๆนิดนึงนะครับทุกชม นะครับ หลังจากนั้นเราจะเพิ่มตัวนี้ลงไปนะครับ กะปินะครับ ใส่สักนิดเดียวนะครับ แค่นี้แหละครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็คนสักนิดนึงนะครับ เมื่อคนเสร็จแล้วเราจะ เทใส่ขวดนะครับเพื่อที่จะเขย่าให้มันเข้าตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็นำขวดมานะครับ เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรานำมาเขย่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขย่านานๆเลยนะครับ เพื่อจะให้ ทั้งสามอย่างนะครับเข้ากันนะครับ เขย่านะครับ ครับเมื่อเข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ นำลองไปฉีดกันดูนะครับ จะป๊อปมาลองดูนะครับ ส่วนผสมเท่าไหร่นั้น นะครับเดี๋ยวเราใช้ช้อนนะครับตวงนะครับ นี่นะครับมาแล้วครับ เดี๋ยวเราเทกันลงไปเลยนะครับ นี่ครับสองช้อนนะครับ สองช้อนก็เข้มข้นแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเราเอาน้ำใส่แล้วลองไปฉีดกันดูนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับ ใช้ได้ดีอย่างแน่นอนเลยนะครับ ทดลองใช้มา สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฉีดกันดูนะครับ นี่นะครับมีแค่ สามอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วสำหรับสูตรนะครับเดี๋ยวเราลองไปฉีดกัน นี่แหละครับลองไปฉีดกันนะครับ ดกจริงๆนะครับ ดกจริงๆนะครับ เราลองใช้กันดูนะครับ ลองทำใช้กันดูนะครับ ไม่ยากนะครับ สาระดีๆนะครับ จากช่องพ่อบ้านงานงอกนะครับ ถ้าเห็นดีมีประโยชน์ไว้บ้างนั้นนะครับ ก็ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อเตือน เพื่อมีคลิปดีๆมา และเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ขอบคุณมากครับ